ครับ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม วันนี้วันแม่ ผมอยู่ที่อบต.ตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินสกลนครครับ วันที่สามแล้วครับ ต้องอำลาพี่น้องที่นี่จะกลับมาอีกครั้งเมื่อพี่น้องอยู่ดีมีสุขมีความสำเร็จ ผมอยู่กับคุณอุดรแสงชาติ เอาสิเอาเหล้าเนาะ
เอาเล่า
องค์หนึ่งสองสามสี่มีน้ำบ่
บ่
ซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาเก็บน้ำ
ซื้อมาเก็บน้ำหลัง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 มากก็เลยบ่มีน้ำเก็บ
เออยังฝนบ่ตกบ่
ก็ตกแน่บ่ตกแน่ก็ปิดกระปอยครับบ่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 พอสิได้น้ำ
โอ้ บ่แมนหนึ่งมันตั้งบ่ถือตำแหน่งมันสองมันล่าสมัยล่ะเออล่าสมัยเพิ่นมีองค์สี่หน่วยบ่มีน้ำจักหน่วยแถมถังอีกหนึ่งใบเออแท่งน้ำอีกหนึ่งใบ
พูนหน่อยหนึงพูนหน่อยหนึงพูนพูน
บ้านสุดท้ายอันนั้นคือสิมีน้ำแม่อยู่เพราะมันถึงหางลิ้นเอาจังซี่ครับผมสิบอกว่าบ่ต้องมีองค์บ่ต้องมีถังน้ำบ่ต้องมีแท่งน้ำสแตนเลสเก็บน้ำฝนไว้ใกล้ๆครับตามมาครับ
ให้ง่ายหน่อยคนหาซื้อเอา อันเขาอยากอธิบายอันนี้กุมภามีนาเมษาพฤษภาสามสี่เดือนนี่ติดขัดที่ในน้ำนี่ได้ซ่อมอยู่ตลอดได้ปั๊มนี่
อ่า เออมันเป็นหยังล่ะ
เออไปโทษว่าปั๊มเสียปั๊มฟิวปั๊มช็อตปั๊มหัว
อืม เออ
จริงๆคือน้ำเบิด
ให้เห็นเนาะ
ไอ้ตัวอธิบายบนว่าราบรื่นอยู่ตลอดนี่นี่
เออ เอาจังซี่ถ้าใครมีถ้าใครมีผู้ใดมีเอ่อบ่อบาดาลอยู่หลังบ้านก็สิมีหลายคนอยู่เฮือนนี่ก็สิมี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 
มีครูเฮียน
มีอ่ามีคนเติมน้ำฝนจักคนบ่
บ่บ่บ่
จะแม่นพากันพร้อมพร้อม
ใจกัน
พร้อมอกพร้อมใจกันปนน้ำจากแผ่นดินโดยบ่มีคนเติม
ครับ
สามัคคีกันครับ
ครับครับ
เออสามัคคีสามัคคีเอาน้ำออกจากใต้ใต้ตำบลตาลโกนเมื่อเช้านี่มีผู้โทษมาจากมหาสารคามเป็นไหน ได้อาบน้ำเข้มเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าวิธีการเติมน้ำลงบ่อบาดาลนี่น้ำฝนพุ่นภาคหนึ่งพุ่นกับเป้งถิ่นพุ่นเอารอบบ้านนี่จากขั้วนี่รอบบ้านนี่รอบบ้านนี่รอบเฮ็ดจังไดนี่ขุดร่องระบายมาแต่ว่าใส่หินง้อตั้งฉากมานี้มาเฮ็ดน้ำสางเอ่อ
ใส่หินนี้มันจังมาทางใต้ยางเหยียบได้
มาขุดรอบ มา
ลูกหลานบ่ตก
เออมาเฮ็ดขอบจุนี้ขอบรอบเลยนี่หรือเฮ็ดขอบอยู่มุมนี้ก็ได้เฮ็ดอยู่มุมนี้ก็ได้นี่แล้วเอาน้ำฝนจากชายค่ายลงนี้ขุดจากเมตรห้าสิบแล้วก็ตัวนี้ก็ยกออกก่อนหรือยังไง
เออทางทาง บ่เป็นหยังบ่ไปขุดอ้อมกล้องก็หันก็ได้ท่านท่าน
เออแล้วแต่เออขุดขอบกันแล้วเลยก็ได้
อ้อม อ้อมพี่รถบ่ต้องไปแตะมันก็ได้พี่อ้อมมาพี่
เติมจากชายค่าลงคุณอุดรต้องเฮ็ดเป็นคนแรกเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจนเกษียณโอเค
ตำบลน้ำแถมองค์แดงอีกเป็นมรดก
โอเค องค์หนึ่งเอาไปไว้ให้ซะกันบ่ไว้ให้กับทุกใช้อันล่างระบายนี่อันที่สองบาทนี่
เราได้ เราได้องค์แดงย้อนเป็นพยาบาลเราเลย
อันอัน
เออ
อนุรักษ์ไว้
โอ้อนุรักษ์อันนี้คืออันนี้บาทนี่น้ำมาตั้งแต่บ้านผมประมาณสามสิบเมตรครับอันนี้เฮือนน้อง
นี่ก็สิไหลมาหมองเดียวกันนี่ละ
เออกระไหลมามองเดียวกันเฮือนมันชดกันอยู่ซี่นี่ลากมาพุ่นเอาเอาน้ำเอียงมาทางเฮือนน้องท่านนี่ใส่ล่องมาเลยนี่ขุดมาสามสิบสี่สิบเส้น
บ่ บ่ต้องให้มันไหลลงถนนเสียเสีย
ล่องหินอย่า
อย่าให้มันไปพุ่น
ไปให้น้ำกี่สิกสนาบ้านเฮ็ดหยังน้ำใช้ค่าอยู่เออสะอาดสะอาดนี่ครับลากล่องมาพุ่นสามสิบเมตรอยู่จากนาถนนพุ่นบ้านเพิ่นขายของนี่ลากเข้ามานี่ใส่ล่องมาเลยนี่มองให้กระสิบ่ขังมันกระสิลากมานี่
สะอาดก็ได้
มันก็สิมาตกหลุมอยู่นี่พอตกหลุมอยู่นี่มองนี่เฮาขุดลงจักเมตรห้าสิบจอหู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 
นี่ เจาะเจาะหู้ไปทั้งข้างอีกบ่เพื่อเพื่อ
จอหูเออ เออจอหูนี่แล้วนี่ใส่ไส้ใส่ทานใส่ไส้ใส่ทานสารกันไปที่ล่ะ
โอ้ ต้องจำเป็นต้องมีท่ออันขึ้นกลมๆเขียวๆบ่
ใส่ที่เพราะให้อากาศมันขึ้นเร็วสามจุด
โอ้ใส่สามมุมเลยเนาะ
ครับซ้ำนี่ก็เติมน้ำลงบ่อบาดาลได้ถ้าบ่มีบ่อบาดาลก็เฮ็ดน้ำสร้างติล่ะผู้ใดที่บ่มีเงินซื้อนี่บ่มีเงินซื้อนี่
เออ อย่าไปขุดข้างๆงานทันวานนี่ก็ได้
เออการน้ำสร้างหันก็ขุดน้ำสร้างลงไปก็ใส่ปอกขุดน้ำสร้างเส้นผ่าศูนย์กลางจักสองเมตรซื้อปอกแปดสิบเส้นมาสวมลงไปจักอ่าให้มันจักห้าหกเมตรเนาะผลสุดท้ายก็เติมน้ำฝนลงน้ำสางกันไหลลงรวยๆสิซ้ำเนี่ยไอ้น้ำสางก็สิมีใส่โอ่งนั่นก็บ่ได้ใช้ประโยชน์เฮ็ดจังไดล่ะ
บ่นั่น มร
ทุบบ่
มรมรดกทั้งใจ
<laughs> โอเคนี่คือวิธีการเติมน้ำฝนน้ำใช้ค่าน้ำในครัวเรือนลงดินเพราะว่าตอนนี้พี่น้องบ้านเฮาวิกฤตเรื่องน้ำ
โอ้
ติดตามครับสวัสดีครับ